แดดมาดู
เร็วๆ ฝนมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ๋า มาซอยน้องนารินแน่นี่ ฝนก็มาละ ข้าวกะบักอีหลายหนึ่งบัดนี่
นี่ทำแบบนี้เหรอพี่พลอย
เร็วๆ นะจ๊ะทุกคน ทุกคนช่วยกันเร็วๆ นะคะ ฝนมาแล้วจ้า
เอาไปทิ้งในป่านี่
ฝนมาแล้วจ้า จักแม่นจักกอง เร็วๆ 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 จ้า เร็วๆ นาริน สู้ๆ
เฮ้ย ดึงไปไหนนี่ เหยียบน้ำอะ
เอาแล้ว ฝนมาแล้วจ้า คุณย่ายังใจเย็นตึบอยู่พู้น ฝนสิมาละ
เอาก็สิเฮ็ดเยอะเนาะ
ฝนมาแล้วก็เต้นเลยค่ะ
ยายยกหยัง หมอยังบ่ให้ยายเฮ็ดเวียกเด้นี่ฮะ
ไปเลย ไปเลย เร็วๆ เร็วๆ เบิ่งผู้ขยันก็หมู่ทรงเขียวผู้ พุ้น ผู้ขยันก็หมู่พุ้น นารินสู้ไหม
สู้
สู้ไหมคะ
สู้
สู้ก่ะ
เสร็จแล้ว
เก็บข้าวก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า
หันละ
ฟ้าว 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 ฟ้าวแห้ง ฟ้าวแห้งจ้า
ฟ้าว